สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะพามาส่องเห็ดนางรมอีกแล้วจ้ะโอ้มาก็เจอเลยจ้ะนี่จ้ะเข้าป่ามาก็เจอเลยโอ้โห งามๆอยู่เลยจ้ะ โอ้นี่จ้ะโอ้โหยังอ่อนๆอยู่เลย เก็บเก็บเก็บ โอ้สงสัยต้องใช้มีดตัดละ ดูท่าทางแล้ว นี่จ้ะ โอ้โห ขอบอกว่า ฉ่ำน้ำมาก นี่จ้ะ เน่าจ้ะทุกคนฉ่ำน้ำแล้วก็เน่า จักรยานก็ไม่มีที่ล็อกกุญแจ จักรยานคู่หูยางรั่วจ้ะ ต้องเอาไป นี่จ้ะโอ้โหฉ่ำน้ำมาก อ่อนๆอยู่เลยจ้ะนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะโห แค่นี้ก็รู้แล้วจ้ะ ไม่คิดว่าจะมาเจอ โอ้โหดู แบบอวบมากงามมากเลยจ้ะ ใครอยู่ใกล้ๆมาเอาไปกินจ้ะ โอ้โห ดูนางฉ่ำน้ำ ขอบอก ฉ่ำน้ำมากเลยอะ ดูนี่จ้ะ โอ้โห ดูนี่จ้ะทุกคน ดู แล้วก็แบบดอกยังอ่อนๆอยู่เลยจ้ะโอ้โหอลังการอลังการ อลังการ ทุกคนมาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งจ้ะ พันธุ์เดียวกันจ้ะเขียวจ้ะ เป็นเห็ด นี่จ้ะข้างบนเขียวปีเลยจ้ะ ตระกูลเดียวก็เห็ดนางรมแต่ไม่ใช่เห็ดนางรมจ้ะ เห็ดอันนี้คนเข้าป่าไม่กินไม่กินไม่เก็บจ้ะ เขาบอกว่าในบางตำรากินได้แต่คนเข้าป่าไปด้วยกันไม่กินจ้ะ มันมีพิษสะสม ก็ขึ้นอยู่ บางทีก็ขึ้นต้นเดียวก็เห็ดนางรมจ้ะ นี่จะเอาให้ดูจ้ะ ยังอ่อนๆอยู่เลยจ้ะงามมากแต่ไม่เก็บจ้ะ คู่เหมือนเห็ดนางรม ขาเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะ นั่นนะใต้ขาเขาจะเป็นสีแบบ กันสีน้ำตาลน้ำตาล ก็ใครเก็บเห็ดกินเห็ดก็เก็บที่ตัวเองเคยกินเคยเก็บจ้ะ ระมัดระวังการเก็บการกินจ้ะ ถึงชีวิตอันตรายถึงชีวิต ก็มาให้ดูจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ ปั่นจักรยานมาตั้งไกล ดูนี่จ้ะทุกคน เกิดอยู่กอเดียว โอ้โห แต่สวยมาก ขอบอกจ้ะ กอเดียวแต่สวยมาก เอา ว่าจะเอาให้ผู้ชมดูสวยๆ งามๆ กระเด็นกระดอน ดอกหนาเตอะ โอ้โห ทุกคนดูนี่จ้ะ ดอก อ่อนๆ ไปต้มยำ วันนี้เอาไปต้มยำจ้ะทุกคน เดี๋ยวดูต่อดูต่อ ทุกคนเขาก็ขึ้นให้ตามแบบฉบับของเขาเนี่ยจ้ะ ดูดอกนี้ อ่อนมาก เอาไงดีเนี่ย ตัดคาดว่าจะต้องหล่น นี่ แล้วก็ดอกนี้ นี่จ้ะ นั่นจ้ะ ตุ่มน้อยๆกำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะ โอ้อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามาดูใหม่จ้ะ โอ้หมาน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 อาทิตย์หน้ามาดูใหม่หมานหมาน ไม่คิดว่าจะมีไปดูกันต่อจ้ะ นี่จ้ะทุกคนมาถึงบ้านแล้วก็นี่จ้ะเห็ดที่ได้มาวันนี้ โอ้โห งามมากอ่อนมากจ้ะ ยังอ่อนอยู่เลยเนี่ยจ้ะ ข้างหลังขาวเนี่ยยังอ่อนอยู่เลยจ้ะฉ่ำน้ำมากเลยจ้ะฝนตกเมื่อคืนเนี่ยจ้ะ ใครอยู่ใกล้มาเอาเห็ดไปกินจ้ะ เห็ดนางรมเยอะเลยจ้ะ กำลังจะเกิดเยอะเลยจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านทุกท่านด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะใครชอบกินเห็ดก็เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดหน้าหนาวกำลังมีจ้ะเก็บเห็ดหน้าหนาวเป็นยาจ้ะเพราะมันทนฝนทนหนาวทนหิมะได้จ้ะ ก็ยังไงก็เก็บเห็ดก็ระมัดระวังก็ได้จ้ะเก็บเฉพาะที่ตัวเองเคยเก็บเคยกินจ้ะคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า